ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม
บอกให้ขอเป็นแฟนก็ไม่ขอ
น่ากลัวหมี มันไวไปใช่ไหมลุง
ไม่ไหวหรอก
ไม่มีอะไรที่ไวหรอกไอ้ม่อน
แต่แต่อีเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยมันเปลี่ยนที่อะไรของแม่งเนี่ย
<laughs> เอาเขาก็ต้องเลือกไหม
เอ้าแฟนลุงลุงมีแฟนแล้วหรือ
โอ้โห
เมียน้อย
ลุงมีกี่คนอ่ะ
เดี๋ยวก็อัดเสียงก่อน
เมียน้อยเด็กข้างไข่ลุงอะลุงตบเอาหมดอะ
โอ้ยก่อนมาถึงคนนี้ถามผู้หญิง
ลุง แล้วถ้าเขามาแล้วหนูพูด
ไอ้ม่อนถามแฟนมึงสิ ถามแฟนมึงนะว่ารู้จักโจ๊กไหม
อ่า เขาน่าจะไม่รู้จักหรอก
แฟนมึงชื่ออะไร
อ่ะเห็นปะ
อ่าลุงลุงเคยคุยกับคนชื่อเบิร์บบูป่ะล่ะ
ฮะ
นั่น
เบิร์บบูอ่ะ
ไม่รู้จักว่ะ
เออเห็นไหมเขาไม่รู้จักหรอก
คนอะไรชื่อเบอร์บัว
ไปวันหนึ่งมาคุยเป็นสิบคนนู่น
ใคร
ผู้หญิงในประเทศอ่ะ
มาพอพอก่อนพอก่อนไอโม่ไอโม่พอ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 หยุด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 
โอ้ ลุงกะล่อนจัด แต่ถ้าเขามาหนูพูดเอง
อ้วน
อันไง
อ้วนครับ
ป้าป้า ป้า ลุงโจ๊กบอกว่าวันหนึ่งลุง
ที่
ลุงทำอะไรผิดมาปะเนี่ย
คุยเป็นสิบคนเลย
ไม่ได้ทำอะไรผิด
ป้าป้าป้าฟังหนู
ลุงบอกว่าไงนะ
ลุงบอกว่าลุงวันหนึ่งลุงคุยเป็นสิบคนอ่ะแล้วป้าเป็นเมียน้อย
ไม่ได้พูดไปเชื่อมาทำไมลูกไอ้โม่มันรั่ว
มาป้าคิดดู ป้าพูด เอาลุงเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ไม่รั่วครับ อืม
อันไงนั่นไงคนกอดไง
ลุงไม่ต้องกอดหนูหรอกจริงหนูพูดไปหมดแล้ว
กูไม่ได้กอดมึง
เอาเลย
ป้าเอาเลยป้า
เอาเลยเอาเลยอืมนะอื
เอาเถอะแต่หลานมันมั่ว
มนะ เตะไข่เลยเตะไข่ไว้สักทีนึงเนี่ยทำหมันเลยเออ เอา
วัน กูเดี๋ยวเขาตาย เดี๋ยวนี้มันก็ <laughs> อุ้ย
เดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วย
เออนั่นน่ะ
ลุงเขามีอาวุธไหมอ่ะป้าถ้าหนูตายอ่ะ
ไม่ เออ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
ป้าจัดการเลยป้า นี่หนูจะตาย
นี่ก็หูเบาหูเบากูละงง เขาพูดที่อะไรก็เชื่อหมด เชื่อเชื่อทุกคนยกเว้นกู อย่าทำเดี๋ยวตุย เราไปไหว้ลิงกันปะ
ไม่ตุยหรอก ลุงมีคนคุยตั้งเยอะ
ใช่ไหม
ได้ครับป้า วันวันหนึ่งลุงคุยเป็นสิบ ไม่ลุงลุงเคยบอกหนู สองวันลุงเอาเข้าป่าลุงบอกอย่างเงี้ย
ไม่เคยบอก <laughs>
ลุงบอกคุยสองวันลุงเอาเข้าป่ามาเลย
สองวันเข้าป่าเยี่ยอะไรใครจะไปคุยกันสองวันเราเข้าป่า
ก็ลุงแกเนี่ยลุงคนพูดได้ไม่มี
อ๋อ
พี่บอกเลยพี่จะรับค่าขอโทษเป็นเงินเท่านั้น
ใช่ลุงเอามาเลยคำละแสน
เออพูดถึงเงิน ลงมานี่ลงไปกดมาลงไปกดมา
อุ้ยมีหนูหิวข้าว
ไม่เห็นเลยมั่งตัวเท่าควายน่ะ
เอาตังค์ไปเล่นบาร์หมด
ใช่หรอ
เจ็ดแสนนะโม
โหเมื่อไหร่น่ะ
เมื่อวาน
โหสภาพ พี่ไปรีบขึ้นปากฉลามเลยนะพี่เห็นพี่โจ๊กยืนเล่นบาร์แอง พอกลับมาเลย
หาเงินซื้อหมูให้มันอีกตัวไงโม่
ลงไปกดมาในบัญชีอ่ะ
โหมันจะใส่หมูอะไรกันเยอะแยะล่ะ
เดี๋ยวห้าหมื่น
ทำไมถึงห้าหมื่น
เหลือหกหมื่นเจ็ดโดนจับไงโดนจับไปรอบนึงเหลือหกหมื่นเจ็ด
ที่โดนจับ
ค่าปรับเท่าไหร่
ค่าปรับ ค่าปรับแคปอะ
คดีแดงอ่ะ คดีแดงด้วยพี่โจ๊กอ่ะวันเนี้ยกับเขาอ่ะ
ตอนกลางวันใช่ไหมตอนกลางวันไม่เกี่ยวต้องหลังจากหลังจากเนี่ยหลังจากตอนเย็นเนี่ย
ใช่ หลังจากตอนเย็นไม่รู้เนอะเขาเข้ามาสามทุ่มแล้ว
มันเหลือแปดหมื่นหกอ่ะ ก่อนพี่ออกไปอ่ะ
ก็พาวรถสองพันห้า แล้วก็ ที่เหลือค่าปรับ
โดนคดีอะไรมั่งค่าปรับอ่ะ
โดนจกแคป สองแคปแคปสองเม็ด
กี่เม็ด น่ะพูดผิดมีพิรุธนะ
ไม่แคปสองเม็ดไงคะ เอาเลยไหมเดี๋ยวไปกดมาให้
เอา
เวรกรรมอะไรของกูวะเนี่ย เงินก็ไม่มีใช้ ทุกคนดูนะว่ามันจำได้ไหม หกหมื่นเจ็ดใช่ไหม เดี๋ยวกูให้มันแค่หกหมื่นห้า เอ้ยไม่ต้องให้มันหกหมื่นหก
ได้ยิน
เมื่อกี้เขาถอดไมค์ออก
ที่รักเลขอะไร
เชด
ห้าสามหนึ่งค่ะ
เจอคนเชื่องแล้วหนึ่ง
เหลือในตัวเท่าไหร่
เหลือในตัว หนึ่งร้อย
ฮะ
หนึ่งร้อย
ถ่ายรูปมาดู
<laughs> ก็เหลือหนึ่งร้อยอ้วน
กูบอกให้ถ่ายรูปมาดูไง
ไอ้เหี้ย แป๊บนึง
โต๊ะช็อปต้องเข้าแล้วทีนี้
ตอนนี้
อะไรยังไม่ได้เรียกเลย
ไม่รู้นึกว่ามีเรียก
หนูจะไปทำอะไร
หนูหม่ำข้าว
พันหนึ่งเอามา
ต่อเนี่ย
แต่หนูกินข้าวแล้วเดิน
ไอ้อีกพันหนึ่งมันเป็นที่เขาไปแทงบาร์มาได้ไง
มีว่าเดี๋ยวมีจะเอารถ
ไม่ใช่เธอแทงบาร์หมด
ทีแปดเนี่ยไปไปแลกกับฟูเรีย ให้ยืมนะแบบแลกยืมเล่นแบบสักชั่วโมง
เลขอะไร
ห้าสามหนึ่ง
หนึ่งอะ เปรียบเทียบกันว่าเดี๋ยวจะซื้ออะไรดีวันนี้จะซื้อละยังไงวันนี้ก็จะต้องซื้อ
ได้ไหม หนูก็ว่าหนูจะไปเช่ารถอยู่
เช่าทำไมอะเดี๋ยวมีก็จะซื้อรถแล้วเนี่ย
โม ขอพะ
อะ
เอาชัวร์ไงเอาหนีรอด
ขอ ขอกูขอสองพันได้ไหม กูเหลืออยู่ร้อยเดียวมันไม่ให้ใช้เงินมันไม่ให้กูใช้เงินเลย
โอ้ ไอมอน
อาจจะมีเม
เอาให้ลุงมาดิคนละพัน
มีอยู่สองร้อย
โมเร็วเดี๋ยวมันมามันมาแล้วมาแล้วโอ้ยเพื่อนเพื่อนมันมาแล้ว
เลขอะไร อะไรนะพี่โจ๊กจะเอาเงินเหรอ
ใครเอาเงินไม่ได้เอา
มาถ่ายเงินน้องนะ
ฮะ
มึงไปเอาตังค์น้องอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้เอา
มีแสนหกแล้วที่เขาอะ
ให้รวยจังเลย
ลุงเป่าอะไร
ถ้ากูไม่เก็บมึงก็เอาไปแทงบาร์
ฮะ
ลุงเป่าอะไร
หมด
<laughs>
ทำไมถึงถามเลขกระเป๋า
ลุงเป่าอะไร เดี๋ยวเร็วลุงจะได้กินข้าว เอาไม่เอาแล้วแต่เด้อ
บ้านบ้านแตกเว้ยม่อน
ป้าลุงเป่าอะไรป่ะ
ลุงขออะไรหนูอะ
ลุงเป่าอะไรนะป่ะ
ไม่ลุงขออะไรหนู
ลุงขอเงิน
ไอสัตว์เด็กกะโหลก เขาไม่ได้ขอ อ้วนเดี๋ยวมันตายมันเปลืองเงิน
ตายตายมีตายอ่ะ
เขาไม่ได้ขอหลานมันจะให้เองมันจะให้ไปซื้อเอ็มร้อย ไม่เชื่อถามหลานดูดิใช่ไหมม่อน
อย่าไปให้มันนะมันเอาไปเล่นบาร์หมด
อะไรนะลุง
ไม่หลานจะให้เงินไปซื้อเอ็มร้อยเฉย
มึงรอพรุ่งนี้ค่อยใช้เงิน
วันละเท่าไหร่นะ
สองหมื่น
ปิดกุญแจรถก็หมดแล้วที่รัก เพิ่มได้ไหม
อะไรนะ
ลุงสองหมื่นข้าวสิบกล่องเลยลุง
<laughs> ให้กูกินแต่ข้าวเหรอ
ได้กล่องซ่อมตั้งห้ากล่อง
พี่ต้องเพิ่มให้พี่โจ๊กวันละห้าหมื่นพร้อมค่าปรับ
ไม่ค่าปรับพี่แยกให้ไง
ถ้าปรับปูนถุงหนึ่งแปดพันห้าเองป้า
อ้าวแล้วป้าต้องให้ลุงเท่าไหร่ล่ะเนี่ยนะ
มึงมาสามัคคีอะไรกันเนี่ย
แล้วแต่ศรัทธาลุงอ่ะเออแล้วแต่ศรัทธาป้า
หนูว่าป้าให้เท่าไหร่ดี
อยู่ที่ป้าใส่ซองเลย
หกสี่เก้า
นี่ไงลุงบอกแล้ว
ไม่แต่ถ้าอยู่ด้วยกันจะเอาเงินไปทำไมอ่ะในเมื่อพี่เขาก็จ่ายให้อยู่ดี
นี่ลุงเอาไปขายนะถุงห้าพัน
ใช่
นะหลานใจดี
หนูเก็บไว้ลูกอย่าไปให้มันมันเอาไปเล่นบาร์
หน่อยไม่เล่นบาร์แล้วอีกหน่อยโป๊กเกอร์ ทั้งวันน่ะ
เล่นไม่เป็นไม่เล่น
เดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าหนูเจอลุงที่โต๊ะบ้านน่ะหนูถ่ายรูปให้ป้าดู
น่ารักมาก
ลุงไม่เห็นเก่งเหมือนตอนลุงไม่มีป้าเลย
ไปไหว้ลิงไหมปะ อะไรนะ ไม่ก็ตอนที่ป้าเขายังไม่มาเนี่ยลุงก็เชิดเออเชิดชูป้าไงที่เล่าให้เองฟังอะว่าแบบ เขาแบบเป็นคนดีอะเองจำได้ไหมก่อนที่เขาจะมา
ข้าวแทบพุ่ง
อ้วนข้าวหมด
เลขอะไรคะ
ได้ลุงไปทำข้าว
ห้าสามหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมันก็ไม่มีมาถ่ายข้าวกูอีก
พี่คิดเอ้ยพี่ พี่พี่ไอ
มึงเรียกพี่อะไรนะ
<laughs> ไม่เมื่อกี้เจอพี่ครีมไงขอเบอร์พี่เขาไว้อ่ะเพราะว่าเมื่อคืนน่ะมันจะมีคนขายรถให้ มันจิกเอาใหญ่เลยใช่ไหมหม่อน
อะไรนะแม่
สามจุดสองอ่ะเมื่อคืนไง
ใช่
แต่ตอนนี้มีได้เบอร์สภาไปละ เอิง วานไอพี่โจ๊กมันพาพี่ไปเกมกี่รอบ
หลายรอบอ่ะสามสี่รอบ
สองรอบเอง
ลุงขับรถไม่ช่ำเลย
สองรอบเอง
จริง ไม่สองอ่ะสาม
วันนี้นะ ไอพี่โจ๊กมันไปปั่นตำรวจแล้วตำรวจมันก็ วอเจ็ดเลยจ้ะ
ไม่ได้ปั่นเลยไม่ได้ว่าอะไรเลยเขาเป็นคนดี
ปั่นอะไร
อืม
ลุงชวนตำรวจปั่นสล็อตเหรอ
ตำรวจมันมาใส่ร้ายอ่ะ
ใส่ร้ายว่า
มันบอกว่าเขากวนตีนมันแต่เขาไม่ได้กวนตีนเลย
จะไปทำอะไรอ่ะ
ก็ตอนจังหวะซ่อมรถเขาแค่ยืนดูดบุหรี่อ่ะ ก็โม่มันซ่อมเหมือนก็เลยยืนดูดบุหรี่หน้ารถ แล้วก็
ทีนี้ก็วอเจ็ดเลยจ้ะ
แล้วก็ชูนิ้วกลางให้
อยากโดนจับเว้ยนี่ อืม นั่นแหละ โดนจับไปเลย ผัดกันจับอ่ะผัดกันโดนคดีแดงอ่ะวันเนี้ย
ดีมีโดนด้วย
เออกูขับรถชนตำรถตำรวจมันให้ข้อหา ทำร้ายของอะไรทำร้ายทรัพย์สินหน่วยงาน
ของไอโม่สองชั่วโมงอ่ะ
เออ
ทำไมหนูไม่เห็นโดนเลย
มันบาง
หนู
ตำรวจ
คน
ไม่
ชนเขา
ชื่อโม
เว้ยไอ้
ตายด้วย
ชิอ่ะ
นั่นมันไม่ดี
ที่หลังที่หลังถ้าถ้ามันถ้ามันทำแบบนี้นะโมโมบอกมันไปเลยว่า over control ถ้ามันไม่เชื่อบอกมันลองบอก
เขาบอกแล้วเขาบอกว่าทีทีตำรวจ over control น่ะนี่ยังไม่ว่าอะไรเลยมันบอกว่าไม่เกี่ยวกันครับมันคนละเจตนาว่าไง
บอกลองมันมันลองมาขับลองมัน บอกมันลองมาขับรถเราดู
นี่ นี่บอกว่า ซี แปด โดนยิงล้อแล้วมันปัดผมเคยขับ ซี แปด ครับไม่เห็นปัดเลยครับมันว่าไง เอาอะไรมาบอกว่า ซี แปด โดนยิงล้อไม่ปัด
ชื่ออะไรอ่ะ
ลำวนลำไอโมชิ
โม่ไปไหว้ลิงกันปะว่าไปไหว้ลิงกันปะ
ไม่ไหวลุงหม่ำข้าวอยู่
อ่ะ
ที่รักไปไหว้ลิงกันปะ
อ่ะ
ไป
ไปมาหาน้องให้น้องรอนี่โม่
หนูไหว้มีคนเดียว
ไปเลยไปเลยพี่เดี๋ยวเขาวนอยู่แถวเนี้ย
โม่รอนี่นะ
หนูเลยไหว้มีคน